เริ่มมีความผูกพันกับชุมชนคลองเตย ตั้งแต่ได้มาทำฟุตบอลท่าเรือ หลายคนอาจจะมองว่าคลองเตยเป็นชุมชนแออัด มีปัญหามากมาย อันนั้นเป็นการที่มองจากข้างนอกสู่ข้างใน จริงๆแล้วสำหรับแป้งแป้งมองว่าคลองเตยมีสิ่งดีๆ ที่ต้องเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง ก็เกิดภาวะโควิด ก็เลยผุดไอเดียครัวมาดามขึ้นมา เราอยากจะสร้างงานให้กับคนที่อยู่ในชุมชน ครัวมาดามผุดขึ้นครั้งแรกที่คลองเตย เอาวัดคลองเตยในนี่เป็นที่วางอาหารคนไปจัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บรวมทั้งถุงยังชีพอีกมากมายนะคะ นี่คือการส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแป้งถือว่าเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจที่ได้มีการจับมือกันกับสถาบันการศึกษาระดับโลก
Harvard University School of Design เนี่ยเลือกเราโดยเลือกพื้นที่คลองเตย โปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะทำเป็น research ว่าจะทำให้เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่สีเขียวสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาความแออัดปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะคะ รวมทั้งปัญหาทางสังคม
ปี 2562 เราโชคดีนะคะ ได้ถูกเลือกเป็น Gift Agreement กับทาง Harvard และเป็น Donor เนี่ยเราได้ลงพื้นที่เจอกับผู้นำชุมชนวันนั้นเนี่ยมีอยู่ 47 ชุมชน ลงไปสำรวจว่าปัญหาอะไรบ้างที่เกิดในพื้นที่คลองเตย จนกระทั่งวันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นมี research 2 ฉบับนะคะ ซึ่งเป็นการปรับภูมิทัศน์ใหม่แห่งความเท่าเทียมและความเจริญรุ่งเรือง
And it's a great honor to be here today to celebrate these 3 years of collaboration between our students and faculty at the GSD and the Muang Thai Insurance Company. Special thanks must go to the extraordinary Madam Pang.
คลองเตยดีๆ จะไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน พวกเราทุกคนจะช่วยทำให้มันเกิดขึ้นค่ะ